น้องสาวพี่เป็นอะไรไปวันนี้ หม่อมกัลยาถามนิดเมื่อหล่อนเดินออกจากห้องซึ่งยังมีเสียงเพลงจากเครื่องเสียงดังสนั่นหวั่นไหว หนูเหนื่อยค่ะหม่อมขาเธอดึงมือของนิดมานั่งข้างๆกาย ทำไมชอบเต้นรำหรือเปล่าน้องสาวของพี่ ไม่ค่ะหล่อนมองหน้าหม่อมกัลยาสั่นหน้าไปด้วยช้าๆหม่อมขาไม่เลยค่ะหนูไม่ชอบถ้าน้าชัยรู้เข้าคงหาว่าหนูเป็นบ้า <laughs> น้าชัยของหนูนะพี่ดูแล้วไม่เห็นจะเป็นคนคร่ำครึเพียงไหนเลยน้าชัยรู้ว่าการเต้นรำเป็นเรื่องการสมาคมหนูมีความรู้มีความชำนาญไว้บ้างเมื่อถึงคราวจำเป็นต้องใช้หนูไม่ได้เรียนมันเป็นฟั่นเฟือลุ่มหลงน้าชัยจะว่าหนูได้อย่างไรล่ะคะว่าแต่น้าชัยหนูเป็นคนดุหรือเปล่า หล่อนยิ้มน้าชัยเป็นคนใจดีค่ะแต่ชอบทำท่าเหมือนคนดุแล้วเราก็เลยหนีคนดุมาอย่างนั้นเหรอ หล่อนปฏิเสธด้วยการสั่นหน้าช้าๆอีกหนูทนไม่ได้ค่ะเมื่อคุณราณีพยายามทุกทางที่จะทำลายหนูหน้าตาแกไม่ใช่คนดุร้ายอะไรเลยแล้วน้าชัยเป็นอย่างไรไม่กลัวแกเหรอหล่อนสั่นหน้าอีกครั้งหนูไม่คิดว่าน้าชัยจะกลัวหรอกค่ะแต่น้าชัยเป็นคนเคร่งขรึมเจ้าชู้นิดๆเธอว่าแล้วก็หัวเราะอย่างขบขัน <laughs> หล่อนทำตาโต ไม่ค่ะไม่เจ้าชู้เลยนี่คะเห็นแต่น้าชัยเที่ยวเอตโลคนเรื่อยแต่ว่าเอ็ดอย่างใจจริงของน้าหรอกค่ะเอ็ดเลื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นเองใจจริงน้าชัยหนูคิดว่าเขาเป็นคนดีมากแต่ใจดีอย่างไรหนูถึงได้รับความเดือดร้อนแล้วจ้ะ นิดส่ายหน้าช้าๆ อันที่จริงจะว่าไปน้าชัยเกือบไม่รู้เรื่องเลยค่ะแต่ตัวน้าชัยอยู่ในระหว่างสองหญิงเขาเลือกหรือแย่งอะไรกันไม่ทราบหนูเลยได้รับความเดือดร้อนคุณน้าชัยของหนูนะเหรอมีคนแย่งกันเปรมวดีเริ่มหัวเราะยังขบขันอีกครั้ง ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแหละค่ะแต่คุณราณีออกเป็นคนร้ายกาจที่มาเจตนาร้ายต่อหนูหนูเองไม่ได้ทำอะไรให้เธอเดือดร้อนเลยกลัวเธอออกจะตายแต่เธอมองหนูราวกับกินเลือดกินเนื้อจนถึงเดี๋ยวนี้หนูยังไม่เข้าใจเลยว่าเพราะอะไรเธอถึงได้มาเกลียดชังรุนแรงถึงปานนี้ หม่อมกัลยามองหน้าเด็กสาวแล้วยิ้มอย่างเอ็นดูในความไม่เดียงสาของหล่อนแล้วเอามือชี้ที่หน้าหล่อน พี่จะบอกให้ว่าเพราะอะไรเป็นเพราะเราเป็นคนสวยไง หนูเป็นคนสวย <laughs> นิดเป็นนางแมวป่าหรือนางหมาป่าด้วยซ้ำอดีตนิดเป็นคนชั่วร้ายมาอย่างไรคุณราณีเหยียบนิดลงไปแล้วทำไมความเป็นคนสวยของหนูจะสะเทือนใจคุณราณีหนูไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆนะคะเปล่าที่เขาเหยียดหยามไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าเขาเกลียดที่เขาเกลียดเพราะเขากลัวคุณน้าชัยจะมีใจเขวไปนะสิ หล่อนสั่นหน้าเม้มริมฝีปากยังใช้ความคิดแล้วก็ว่า อ๋อเพราะอย่างนี้เองหนูจึงเกือบเอาตัวไม่รอดคุณราณีคิดอย่างนี้ก็เท่ากับดูถูกน้าชัยสิคะ แล้วแต่นี้ต่อไปเราไม่มีเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับเขาอีกแล้วเขากับเราแยกทางเดินกันได้นี่นี่หนูไม่คิดไปเยี่ยมคุณน้าชัยบ้างดอกเหรอความจริงควรจะไปนะน้าชัยเธอไม่คิดว่าเธอมีความสุขแล้วไม่ระลึกถึงน้าชัยหรอกเหรอ เพราะเหตุนี้สายสัมพันธ์ระหว่างชนินชัยยาและหม่อมเจ้ากิติคุณและหม่อมกัลยาจึงตั้งต้นดำเนินด้วยดี วันเสาร์นิดถูกหม่อมกัลยาพาไปซื้อของตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแวะไปบ้านชายาปล่อยให้หล่อนลงที่นั่นโดยบอกว่าในตอนเย็นจะมารับ ชายารีบลงมาข้างล่างแต่หม่อมกัลยากลับไปเสียก่อนแล้วเขามองหล่อนอย่างทึ่งและสนใจที่ได้เห็นหล่อนอยู่ในรูปโฉมสาวสังคมกิริยาท่าทางอ่อนช้อยเหล่านี้เป็นเครื่องหมายว่าได้รับการอบรมมาแล้วอย่างดี ย่อมเสมือนเงาของหม่อมกัลยาที่ถูกถ่ายทอดลงมายังนิดอย่างถนัดชัดเจนนี่เป็นวาสนาของนางแมวป่าซึ่งครั้งหนึ่งมุมชีวิตของหล่อนเกือบถูกหักเหไปด้านร้ายแต่ท้ายที่สุดแทนที่จะเป็นน้ำมือของเขาที่ปั้นหล่อนให้เป็นไปในฐานะดังที่เห็นกลับกลายเป็นคนอื่นซึ่งเข้ามาเกี่ยวพันกับชีวิตหล่อนได้อย่างประหลาดล้ำหล่อนไม่ยอมมากับเขาแต่มากับหม่อมเจ้ากิตติคุณซึ่งเขาบังเกิดความน้อยใจเจ็บใจเขาน่าจะต้องได้รับความเห็นใจจากหล่อนหากนิดเดินทางมาอยู่กรุงเทพกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ไม่มีหนทางรอดพ้นจากการรังควานจากลานีและความเดือดร้อนย่อมไม่มีที่สิ้นสุดเขาควรดีใจที่ได้เห็นหล่อนในบัดนี้อยู่ในเรือนร่างสาวทรงโฉมทุกประการแต่บางคราวเขาก็อดรู้สึกหม่นหมองอย่างไรชอบกล นิดเข้ามากราบเขาที่หน้าอกแล้วบอกกับเขาว่า หม่อมท่านจะมารับนิดตอนเย็นแล้วจึงจะมาเยี่ยมน้าชัยกับน้าชนินค่ะหนูคิดว่าคงไม่ได้พบน้าชัยเสร็จแล้วนี่น้าชนินไปไหนเสร็จละคะ เมื่อชนินลงมาหล่อนเข้ากราบอีกคนหนึ่งชนินก็เยาขึ้น แม่สาวชาววังของน้าสวยสิจริงๆคิดว่าลืมเราเสียแล้ว ชายามองหล่อนแล้วยิ้มตลอดเวลาชนินลากข้อมือหล่อนไปยังห้องเฉลียงชายาตามออกไปด้วยทั้งหมดนั่งสนทนากันอยู่ที่นั่นนิดฉลาดขึ้นพูดอ่อนหวานเรียบร้อยขึ้นเป็นอันมากหล่อนเล่าให้น้าชัยฟังว่าหม่อมกัลยาเป็นคนดีเพียงไรอบรมสั่งสอนอะไรบ้างชีวิตของหล่อนภายใต้วังน้อยนั้นเต็มไปด้วยความแช่มชื่นรื่นรมหม่อมกัลยาเป็นคนใจคออย่างไรนิดเล่าให้ฟังหมดอย่างละเอียด หล่อนเป็นตัวการทำให้ฝ่ายนี้เข้าจิตเข้าใจหม่อมกัลยาและหม่อมกัลยาก็รู้จักนิสัยของฝ่ายนี้ดียิ่งขึ้นชายานั้นบางคราวก็ให้โอวาทแก่หล่อนบ้างตามสมควรซึ่งหล่อนก็ตั้งอกตั้งใจฟังเป็นอย่างดีทั้งชนินและชายาต่างมีความชื่นชมในความสุขของหล่อนไปด้วย ในตอนเย็นหม่อมกัลยามารับนิดก็ได้แวะเข้ามาเยี่ยมสองพี่น้องคู่นี้ครั้งนี้เป็นการพบกันครั้งที่สองในครั้งแรกทั้งสองฝ่ายได้สนทนากันด้วยความรู้สึกขุ่นมัวแต่ครั้งนี้เรื่องราวขุ่นมัวได้ผ่านพ้นไปแล้วไมตรีจิตมิตรภาพได้เริ่มงอกเงยขึ้น หม่อมกัลยาเริ่มชอบพอนิสัยใจคอและความนุ่มนวลของชนินซึ่งทำนองเดียวกันกับชนินที่มีต่อเธอส่วนชายานั้นเขาเป็นเพศตรงข้ามกับหม่อมกัลยาและรู้ว่าหม่อมกัลยาเป็นผู้ดีมีจังหวะจะโคนเกือบทุกอิริยาบถเขาจึงมีความระมัดระวังตัวเป็นพิเศษเขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีนิสัยเงียบๆขรึมๆอยู่แล้วหม่อมกัลยาจึงรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่เกินอายุไปสักหน่อย ฐานะของเขาเท่าที่ได้เห็นจากบ้านช่องห้องหอแสดงว่ามีฐานะดีมาแต่ดั้งเดิมเธอมีความสนใจในตำแหน่งราชการที่เขากำลังเป็นอยู่ในเวลานี้จนเธออดถามไม่ได้ว่าเขารักชีวิตตำรวจหรืออย่างไรจึงได้รับคำตอบว่าเขามีความพอใจอย่างยิ่งข้อนี้เองทำให้เธออ่านอุดมคติของชายหนุ่มผู้นี้ได้อย่างถนัดชัดเจนว่าเป็นคนเกลียดความอยุติธรรมเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจมนุษย์พร้อมเสียสละกรณีบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลทั่วไป เย็นวันนั้นทุกฝ่ายต่างรู้สึกว่าจิตใจได้รับความปลอดโปร่งและแช่มชื่นในมิตรภาพที่เพิ่งเริ่มต้นก่อนที่หม่อมกัลยาจะอำลาจากไปเธอได้กล่าวเชิญสองพี่น้องไปกินอาหารค่ำในรุ่งขึ้นที่วังของเธอตอนท้ายเธอกล่าวว่าเธอหวังว่าเขาและชนินคงไม่ขัดข้องเธอจะได้อวดฝีมือกับข้าวของนิดด้วยว่าเดี๋ยวนี้นิดของเธอสามารถเป็นแม่บ้านแม่ครัวได้อย่างดีคนหนึ่งแล้ว ครั้นเมื่อนิดและหม่อมกัลยาจากไปสองพี่น้องออกมาส่งที่รถยืนมองรถยนต์หม่อมกัลยากระทั่งเลี้ยวลับประตูบ้านหม่อมเจ้ากิติคุณนั้นมีความพอพระทัยอย่างยิ่งเมื่อได้ทราบว่าหม่อมกัลยาสามารถล้างเอาร้อยตำรวจเอกชายาและน้องสาวเขามาเป็นมิตรได้ฉะนั้นวันที่ชายาและชนินมากินอาหารค่ำที่วังท่านจึงพยายามทุกทางที่จะกระทำองค์ให้เป็นที่ต้องใจของชายาทั้งนิดเองก็ไม่แตกต่างกับท่านชายเท่าไหร่นักเพราะอย่างไรก็ตามหล่อนยังมีความระแวงในความรู้สึกนึกคิดของชายาว่าอาจจะมีต่อตนยังไม่สนิทใจนักหล่อนยังจำวันที่เขาจากหล่อนมาได้ว่าหล่อนได้กล่าววาจาอะไรออกมาอย่างรุนแรงซึ่งแม้ว่ามันเป็นเรื่องที่เขาปฏิเสธไม่ได้ก็ตามแต่ความจริงแล้วหล่อนย่อมรู้แท้แน่ใจว่าเขาไม่มีเจตนาร้ายต่อหล่อนเหตุการณ์ร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวหล่อนนั้นมาจากคนอื่น หล่อนบอกกับเขาว่าจะไม่เหยียบย่างเข้ามาในกรุงเทพอีกเพราะว่ากรุงเทพนั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความชั่วร้ายต่างๆแต่แล้วหล่อนก็กลับมาอยู่ในความอารักขาของหม่อมเจ้ากิติคุณซึ่งไม่มีสัมพันธ์กับหล่อนมาแต่ก่อนเขานั่นเท่ากับหล่อนแสดงให้เขาเห็นว่าหล่อนไม่พึงปรารถนาที่จะอยู่ในความรับผิดชอบของเขาอีกต่อไปยังมีคนอื่นที่สามารถให้ความสุขแก่หล่อนยิ่งกว่าเขาและมันก็เป็นความจริงหล่อนอยู่ที่วังนี้อย่างร่มเย็นเป็นสุขเขาเป็นผู้ใหญ่เขาจะไม่คิดถึงเรื่องเหล่านี้บ้างหรืออย่างไรจะไม่สะเทือนใจหรืออย่างไร วันและเวลาให้ความเป็นผู้ใหญ่ให้ความรอบรู้แก่หล่อนกว้างขวางยิ่งขึ้นบัดนี้หล่อนตั้งต้นคิดถึงการมาอยู่ในที่แห่งนี้ของหล่อนนางแมวป่าผู้มองเห็นความโสภาของตนในกระจกจากคำสรรเสริญเยินยอของคนอื่นสิ่งเหล่านี้ให้ความฉงนแก่หล่อนว่าคนเหล่านั้นแม้กระทั่งท่านชายและหม่อมกัลยาจะมีความรู้สึกสถานใดสำหรับการอุปถัมภ์ค้ำชูหล่อนซึ่งไม่มีสัมพันธ์อะไรต่อกันนักหนาเขาจะคิดอย่างไรกันจะมีใครระแวงสงสัยบ้างหรือไม่ว่าท่านชายมีเจตนาอย่างใดต่อหล่อนนางแมวป่าผู้โสภาไม่สามารถเข้าใจได้และก็มีความสนเท่ในกรณีเหล่านี้อยู่เนืองนิด ชายายังคงเป็นชายาคนเก่าที่เงียบขรึมเป็นผู้ใหญ่สำแดงความเป็นผู้มีอารมณ์อันแน่นิ่งเยือกเย็นอยู่เป็นนิจมีความระมัดระวังตัวเป็นพิเศษในส่วนของชนินนั้นชั่วเวลาอันเล็กน้อยหม่อมกัลยาก็สามารถเดาอุปนิสัยใจคอออกสิ้นจึงได้รับความสนิทสนมจากเธออย่างใจจริง ท่านกิตติคุณได้ทรงแสดงออกอย่างออกหน้าออกตาว่าหวังจะได้รับความเอ็นดูจากชายาเยี่ยงเด็กกับผู้ใหญ่เรียกชายาว่าน้าชัยเรียกชนินว่าน้าสาวตามนิดไปด้วยคนที่เข้าใจทุกอย่างได้ละเอียดได้แก่หม่อมกัลยาผู้แน่ใจว่าอย่างไรเสียหม่อมเจ้ากิตติคุณย่อมหนีไปจากข่ายแห่งความรักในนางแมวป่าผู้โสภาคนนี้ไปไม่ได้เสียเป็นแน่แท้แต่นางแมวป่าไม่ได้หวั่นไหวในเรื่องเหล่านี้เลยแม้แต่น้อยเธอพยายามสังเกตหล่อนมาอย่างใกล้ชิดความรักของสาววัยรุ่นและหนุ่มคะนองที่มีรักนั้นแม้เขาจะพยายามปกปิดเท่าไหร่ก็ตามแต่ความรักของวัยสาวรุ่นและหนุ่มคะนองย่อมจะไม่ยอมอยู่ภายใต้อำนาจของการบังคับแต่จากพ่อหนุ่มคะนองท่านพอมองเห็นส่วนจากนางแมวป่าผู้เป็นสาวรุ่นท่านมองเห็นแต่ความไม่สนใจและบางคราวกลับได้เห็นการระมัดระวังตัวของนิดซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างถนัดชัดเจนว่าในหัวใจของหล่อนยังไม่อยู่ภายใต้อำนาจของความรักมันยังไม่ตื่นมันยังไม่ทำให้หัวใจอันบริสุทธิ์ของหล่อนหวั่นไหวสะท้านสะเทือนได้แม้แต่น้อย ทุกอย่างยังคงดำเนินไปความสัมพันธ์ของเธอกับชายาและน้องสาวความน่ารักน่าเอ็นดูของนางแมวป่าการเอาอกเอาใจของท่านชายกิตติคุณและความสัมพันธ์ของท่านชายกับชายาซึ่งอ่อนโรยเต็มที เปลวเพลิงที่แลบออกมาจากกองฟืนแดงวาบวาบบางคราวมีเสียงปะทุของสะเก็ดฟืนซึ่งยังไม่แห้งสนิทอากาศทวีความหนาวเย็นขึ้นเป็นลำดับรอบกองเพลิงนั้นนอกจากมนุษย์ สามสี่ คนแล้วก็คือป่าใหญ่ไพศาลที่จมอยู่ในความมืดมิดครั้นแล้วมีเสียงห้าวๆแหวกความสงบสงัดขึ้นมา ความชิบหายวายวอดนี่กูว่าใหญ่โตนักแล้วกูนี่เปรียบเสมือนเสือปราศจากเขี้ยวเล็บมันวอดวายจนกูไม่อยากเป็นมนุษย์มนาอีกต่อไป หญิงในวัยล่วงเข้ากลางคนนุ่งห่มทะมัดทะแมงแต่เครื่องนุ่งห่มนั้นเก่าคร่ำคร่าขาดอย่างชนิดปะแล้วปะอีกนางนั่งกอดเข่ามองแสงเพลิงที่ลุกโชติช่วงเขาหน้าบอกว่าสมัยหนึ่งก็มีความงามอยู่ไม่น้อยแต่บัดนี้เหลือแต่ริ้วรอยเพียงเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงห้าวนั้นปรารภขึ้นมาอย่างเดือดแค้นก็ถอนใจยาวไม่ได้ตอบว่าอะไรแววตาหม่นหมองคู่นั้นบอกความอิดโรยยิ่งขึ้น อีสายมึงเห็นหรือไม่ว่าลูกของมึงเป็นยังไงสมควรจะเอามันมาสับแสละเอียดหรือไม่วะ สายหรือแม่เลี้ยงของนิดซึ่งบัดนี้กลายเป็นเมียตะเวนไพรไปกับโจรผู้เป็นผัวสายหน้าช้าๆมันก็เกือบหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรอพี่คล้อยที่จะเอาชีวิตมันได้เสียงไอ้เสือคำราม มันเกือบแต่มึงห้ามกูไว้ทุกทีแต่ความจริงกูต่างหากที่เกือบเป็นศพครั้งแรกด้วยมือมันครั้งหลังพอไอ้เสือเหลี่ยมอ่ากูจะทำยังไงในอกกูมันกระหายจะได้ดื่มเลือดไอ้อีสองตัวนี้เหลือเกิน นางได้แต่ทอดถอนใจยาวที่นางทอดถอนใจเพราะว่าชีวิตของนางมีแต่ความอับจนและเดือดร้อนยิ่งขึ้นนับตั้งแต่วอดวายจากที่อยู่นางก็ได้แต่ตระเวนป่าไปกับผัวโจรผู้นี้เรื่อยไปบางคราวปลูกทับกระท่อมพอกันแดดกันฝนอยู่พักหนึ่งแล้วก็ตระเวนต่อไป ฐานะของไอ้เสือคล้อยเหมือนตะเกียงที่กำลังหมดน้ำมันแผ่นดินทุกแห่งนอกจากป่าที่ปราศจากมนุษย์ที่ปลอดภัยแก่ตัวของมันและพวกพ้องเพราะไม่ว่ามันจะเหยียบย่างไปที่ใดไอ้เสือได้ลืมธรรมของโจรข้อสำคัญเสียข้อหนึ่งคือไม่พยายามเป็นมิตรกับหมู่บ้านใดบ้านหนึ่งและให้ความปลอดภัยแก่หมู่บ้านนั้นเหมือนถิ่นของตนมันเข้าที่ไหนเป็นปล้นสังหารคนเสียเรื่อยไปทุกหมู่บ้านแม้คนในหมู่บ้านแต่ละแห่งจะมีความกลัวไอ้เสือสักเพียงไรก็ตามแต่มันก็เป็นความกลัวที่ผสมด้วยความจงเกลียดจงชังก็ลอบตั้งตัวเป็นสายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดกระทั่งเจ้าหน้าที่กองปราบคอยเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ทางหากินของไอ้เสือคล้อยก็แคบเข้าไปทุกทีครั้งสุดท้ายการเสียสมุนไปด้วยน้ำมือเสือเหลี่ยมเป็นการแสดงให้สมุนอื่นมองเห็นความไม่เข้มแข็งของมันเพราะตัวมันเองยังเกือบไม่รอดจากความตายไปได้ก็แยกทางกระจัดกระจายไปจนในที่สุดก็เหลือเพียงสามคนซึ่งหมายความถึงว่าเขี้ยวเล็บมันอ่อนลงกระทั่งไม่มีความน่าเกรงขามใดๆเหลืออยู่แล้วนับตั้งแต่โดนปืนด้วยมือนางแมวป่าเรื่อยมากระทั่งความพ่ายแพ้อย่างยับเยินแก่เสือเหลี่ยมเหล่านี้เสือคล้อยถือเสียว่าเป็นความผิดของนิดแต่ผู้เดียวและบัดนี้มันซอกซอนอยู่แต่ในป่ามีความเงียบสงัดแต่อย่างเดียวเท่านั้นที่เป็นมิตรที่ซื่อสัตย์ของมันแต่กระนั้นบางคราวความเงียบสงัดก็ให้ความหวาดหวั่นแก่ดวงจิตของมันเสือคล้อยอดระแวงไม่ได้ว่าเบื้องหลังความเงียบสงัดณที่แห่งนี้ที่ใดที่หนึ่งนั้นมัจจุราชคงซ่อนเร้นและคืบคลานเข้าใกล้มันทุกทีไป สถานที่ใดที่มันเกิดระแวงขึ้นมาไอ้เสือคล้อยก็ซอกซอนดันด้นเข้าป่าเตลิดเปิดเปิงอย่างไร้จุดหมายไอ้เสือคล้อยนั้นได้เห็นฐานะของตนใกล้จะอับปางอยู่ลอมมารอมันไม่กล้าเข้าปล้นณที่แห่งใดต่อไปแล้วเพราะปราศจากสายที่คอยบอกลู่ทางและเหยื่อให้เหมือนครั้งก่อนที่มันยังคงมีสายอยู่บ้างแต่แล้วมันก็เล่นงานหมู่บ้านนั้นเสียเองกระทั่งไม่มีใครเอาใจช่วยเหลือมันไอ้เสือคล้อยรู้ดีว่าการเข้าปล้นด้วยจำนวนคนเพียงสี่คนโดยปราศจากสายลับนั้นเป็นการเสี่ยงความวอดวายมากกว่าจะได้รับผลดี ตราบใดที่คิดถึงความอับจนอัดอั้นตันใจแล้วครานั้นเลือดไอ้เสือก็พล่านไปด้วยความข้างแค้นในนางแมวป่าครั้งสุดท้ายมันทราบข่าวจากทิดพวงว่านิดออกจากกระท่อมตายายคู่นั้นไปอยู่กรุงเทพกับเจ้านายพระองค์หนึ่งมันไม่มีโอกาสจะล้างแค้นนิดได้เพราะหล่อนได้ไปเสียจากมันอย่างลึกลับความแค้นของไอ้เสือคล้อยนั้นมักจะระเบิดกับเมียของมันจนบางคราวก็ด่าทอเสียเสียหายหายและครั้งนี้ก็ทำนองเดียวกัน กูจะทำยังไงเนาะถึงได้เอาอีนิดมาสับเสแหลกลาน มันพึมพำขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก็ตามมันไปกรุงเทพสิชะกรุงเทพให้มันเอากูไปตัดหัวเสียเท่านั้นเอง แล้วจะทำยังไงเสียงสมุนคนหนึ่งถามยังหนักใจ ลูกกระสุนก็เกือบจะเกลี้ยงแล้วพี่ข้าวไม่มีจะกินแล้วเรากำลังจะเป็นเสือกันจริงๆคือกินแต่กวางกับอีเก้งหรือไม่ก็หมูป่าแต่หากไม่มีกระสุนเหลือทีเนี้ยเป็นควายกันเท่านั้นแต่เรามันกินหญ้าไม่ได้นะพี่ล่องสุพรรณกันเถอะพี่เหมาะก็ออกสิงห์ขึ้นชัยนาทเลย ไปให้ยับเยินกลับมาว่าหัวขาดกองปราบเดินจนหลีกไม่ไหวไอ้พวกสุพรรณมันยังมุดเข้าป่าเข้าดงกันให้วุ่น แล้วนางสายก็ต้องสะดุ้งขึ้นมาเฉยๆหันมาเรียกเสือคล้อยว่า นี่พี่ในกรุงเทพฉันพอมีทางหาเงินนะ เอาอีกแล้วอีสายมึงใช้กูลงนรกหรือไง ฟังก่อนสิพี่ พี่ฟังก่อนเถอะ เสียงสมุนอีกคนว่า เอางั้นว่าไป ก็ต้องอย่างนั้นนะพี่ฟังก่อนเราออกทางราชบุรีเราพี่ก็ตัดผมเสียให้มันสั้นหาเสื้อผ้าใหม่แยกกันไปไปรวมกันที่ท่าเรือเราไปเรือล่องเข้ากรุงเทพใครมันจะรู้ว่าเราเป็นใครคนบ้านนอกมีตั้งมากมายก่ายกองมันยังดีเสียกว่าที่เราจะมาตะเวนป่าอย่างนี้อีกหน่อยต้องแดกหญ้าเหมือนควายอย่างเจ้านั่นเขาว่าหรอกพี่ เราไปถึงกรุงเทพทำยังไงต่อ เราก็ไปเช่าห้องเขาอยู่สายผู้เจนจัดกับกรุงเทพมาแล้วอย่างดีแนะนำไอ้ที่กรุงเทพนะเรื่องอดตายไม่มีรับจ้างเขาแบกหามก็ยังได้นะพี่ เราเอาเงินทองที่ไหน เอาก็เอาปืนเราไปขายยังมีเงินทำทุนสายแนะนำต่อ แล้วไหนเอ็งบอกเอ็งมีทางหาเงิน เสือคล้อยถาม เอ็งจะหาเงินยังไง ก็เรื่องอีนิดนี่แหละพี่เอาชื่อมันไปขายกินสิ มึงพูดให้กูเข้าใจอะไรง่ายๆหน่อยเถอะวะลูกมึงมันเปิดหนีไปไหนต่อไหนมึงยังจะเอาชื่อมันไปขายแดกยังไงวะไอ้สาย มันเป็นลูกฉันที่ไหนกันเล่า เอ๊ะ ไอ้เสือร้องยังสงสัย มึงยิ่งพูดกูยิ่งมืดแปดด้านไหนมึงจงเล่าไปทีเลย แล้วนางสายก็เล่า เมื่อฉันยังสาวอยู่แม่เขาเอาฉันไปฝากเป็นคนใช้ในทหารผู้หนึ่งตอนนั้นเขาเป็นถึงผู้บังคับกองพันเขายังไม่มีเมีย เอ็งก็เลยได้เป็นเมียมันสิ ไอ้เสือดักคอก็จะทำยังไงได้วะฉันตอนนั้นอายุย่างเข้าสิบหกเท่านั้นเองเขาก็ยังไม่มีลูกเมียเขาให้เงินให้ทองฉันเขาว่าจะเลี้ยงอย่างเมียด้วย เออกูเห็นใจมึงแล้วยังไงต่อ ไอ้เรามันคนจนก็คิดว่าเขาจะเลี้ยงให้เป็นสุขจะมามัวสะดิ้งอยู่ได้ยังไงก็ยอมเป็นเมียเขาเท่านั้นเองอีตอนนั้นมันก็เป็นสุขจริงๆหรอกงานการไม่ต้องทำมากมายอะไรเงินทองก็พอมีส่งเสียพ่อแม่ให้ได้รับความสุขอยู่กับเขาได้พักใหญ่เขาย้ายเข้ากรุงเทพอีทีนี้เองเราถึงได้สำนึกตัวว่าไอ้คนบ้านนอกซื่อๆเซ่อๆอย่างเราเขาหลอกเอามาเป็นเมียชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเขาไปเจอเอาหญิงใหม่เขามันสวยจริงๆเขาก็ลุ่มหลงแล้วเขาเป็นคนเจ้าชู้ด้วยแต่พอเขามารักอีนางคนนั้นเขาเท่านั้นเขากลับตัวเขาให้เงินฉันก้อนหนึ่งให้กลับมาเพชรเอาเงินไปลงทุนทำมาหากินกับพ่อแม่อีตอนนั้นเราน่ะมันเป็นเมียเขารักเขาเสียแล้วมันก็เจ็บใจขึ้นมาที่เราถูกหลอกหวังจะมีความสุขกับต้องมานั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่าใครมันจะไม่แค้นกลัวตารางนิดเดียวไม่อย่างนั้นเอาชีวิตมันเสียแล้วไอ้ความเจ็บใจนี่มันร้ายนักบอกตรงๆจะขอล้างผลาญความสุขมันให้สมกับที่มันทำเอาเราหลงรักวางใจมันฉันก็กะว่าถึงไม่เลี้ยงเป็นเมียขอเป็นคนใช้ก็แล้วกันแต่อย่ามายุ่งกับฉันไอ้เรื่องกลับไปบ้านให้เป็นที่น่าอับอายขายหน้าญาติพี่น้องพ่อแม่ฉันทนไม่ได้ดอกขออาศัยเขากินไปวันหนึ่งก็พอแล้วที่ยอมเป็นเมียนี่ก็รู้เหมือนกันว่าวันหนึ่งเขาคงหน่ายแหนงขอให้เขาสงสารฉันเลี้ยงดูอย่างคนใช้เขาคงเห็นใจฉันจึงตกลงว่าเราจะไม่เกี่ยวข้องกันอีกเวลาเขาพานางคู่รักของเขามาที่บ้านไอ้ฉันมันก็ต้องตีหน้าอดทนกราบไหว้นางคนนั้นรับใช้มันอย่างคนใช้ไอ้เขาก็ตายใจ กระทั่งมันแต่งงานกันพอนางเมียตั้งท้องเขาย้ายไปอยู่เมืองเหนือแล้วพอนางเมียท้องจริงๆจังๆมันพูดกันไม่เว้นแต่ละวันว่าไอ้ผัวจะเอาผู้ชายไอ้เมียจะเอาผู้หญิงมันเห่อลูกมันตั้งแต่ยังไม่แวะออกมา อีนิดใช่ไหมอีนิดใช่ไหมที่เป็นลูกมันนั่นไหมเล่ากูถึงสงสัยนักเหรอว่าลูกมึงคนนี้มันแปลกไม่เห็นเหมือนมึงสักหน่อยเดียวไอ้เสือคลอยว่าก็อีแม่มันสวยเป็นนางระเวงอย่างนั้นนี่นะอีลูกมันถึงเหมือนแม่มันยังกะแก่ออกมาสายว่าบางฉันเห็นมันเห่อท้องเมียมันก็มองเห็นทางจะทำให้มันช้ำใจอีเมียมันยังไม่แข็งแรงเลยพอออกลูกคนนี้มันก็เจ็บสะบักสะบอมหมอที่มาทำคลอดบอกว่าอีเมียมันขืนมีลูกอีกเป็นตายแน่มันก็รักลูกของมันจริงๆแล้วมันก็ให้ฉันเป็นคนเลี้ยงลูกมันส่วนไอ้ฉันก็คิดเสียว่าที่แรกจะเอาลูกมันไปขายใครต่อใครเสียแต่ไม่กล้าเพราะกลัวมันจะกลับมาถึงมือมันด้วยบังเอิญเวลานั้นมีคนทำงานรถไฟคนหนึ่งมาติดพันฉันอยู่ อีตอนนั้นมึงคงยังพริ้งอยู่สินะไอ้เสือคลอยเริ่มมีอารมณ์ดีขึ้นเพราะได้ฟังเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นไม่รู้ละนางสายสะบัดหน้ามันก็มีคนมาติดพันมากหลายคนแหละทีนี้พอได้ช่องฉันก็นัดเจ้าหมอคนที่มาติดพันว่าจะหนีนายเขาก็ว่าเขาจะส่งฉันไปอยู่กับพี่สาวเขาที่เมืองแพร่เขาจะให้พวกเขาพาฉันไปโดยรถขบวนสินค้ารวมความฉันก็ขโมยอีนิดเปิดไปอยู่เมืองแพร่แล้วก็อยู่กับไอ้นั่นต่อไปไม่ได้อยู่กับมันเราจะให้อยู่กับหมาที่ไหนเอาอะไรแดกเข้าไปให้ล่ะตำรวจก็คอยจับอยู่ทุกหัวละแห่งก็หมกตัวอยู่นั่นพักใหญ่อ้าวไอ้นายทหารนั่นมันก็แทบตายห่าไว้เลยสินางเมียน่ะจะตายวันละร้อยครั้งพันครั้งสายว่าต่ออยู่ด้วยกันพักหนึ่งไอ้เคราะห์ร้ายมันก็ตามมาอีกไอ้ผัวใหม่ของฉันเกิดเป็นพ่อค้าฝิ่นขึ้นมาตำรวจจับได้เขาก็ลากคอเข้าตารางไปไอ้ฉันก็คิดถึงบ้านคิดเสียว่าดีร้ายอย่างไรเรากลับมาตายหลังดีกว่าก็หอบอีนิดลงมาเมืองเพชรรอดตาตำรวจไปได้เพราะผัวของฉันว่าเขาทำให้ทางโน้นสงสัยว่าฉันขึ้นไปอยู่ทางเหนือแล้วแต่พอมาถึงเมืองเพชรมีข่าวว่ามันตามมาถึงเมืองเพชรฉันก็เลยเอาอีนิดไปฝากตามากับยายอุ่นแกไว้พักหนึ่งก็พอดีเจอพ่อถมยาเขาเข้ามึงก็เสร็จไอ้ถมยาอีกก็จะทำยังไงอาศัยบ้านเขาอยู่นี่แล้วมันก็รักฉันเสียจริงๆด้วยพออยู่ด้วยกันไม่นานไอ้ถมมันเกิดพิศวาสอีนิดขึ้นมันก็เอามาเลี้ยงไว้แล้วมันก็รักอย่างหลงว่าเป็นลูกมันเสียจริงๆไอ้ฉันนั่นบอกตรงๆความแค้นมันไม่หมดไปหรอกมันก็แค้นอยู่เรื่อยคิดเสียว่าวันใดมันรู้เข้ามันคงมาลากคอฉันเข้าตารางแน่แม้เราต้องเสวยเคราะห์กรรมในตารางก็จะทิ้งรอยแค้นไว้ให้มันไม่สิ้นสุดตอนนั้นเจ้าถมเขาถนัดเรื่องวิ่งราวย่องเบาก็อยากจะให้นิสัยโจรฝังหัวอีเด็กคนนี้ให้เป็นสันดานอีนิดมันฉลาดมันเอาทุกท่าเหมือนกันไอ้เราก็เคี่ยวเข็นมันตะพึดไปเรื่องมันอย่างนี้แหละครั้นพอไอ้ถมมันติดตารางไอ้นั่นเกิดเป็นห่วงอีนิดก็ให้ฉันเอาอีนิดไปส่งพ่อแม่เขาเสียแต่ใครจะยอมแล้วอีนิดรู้หรือเปล่าว่ามันลูกเต้าเล่าใครมันจะไปประสาอะไรแล้วมึงจะทำยังไงต่อเฮ้ยอีสายมึงจะเอาเงินเอาทองเจ้าชื่ออีนิดไปขายแดกกูอยากรู้นักมึงจะทำยังไง ไปถึงกรุงเทพเราทำหนังสือฉบับหนึ่งไปบอกไอ้พ่อไอ้แม่มันว่าลูกมันยังอยู่กับเราหากมันอยากได้ลูกมันคืนให้เอาเงินมาให้เราขี้คลานจะเอาสักเท่าไหร่มันให้เราทั้งนั้นแล้วมึงจะเอาอีนิดที่ไหนให้มันกูอยากรู้นัก ไอ้แก่อีแก่ตามายายอุ่นมันรู้ดีอีนิดไปกับใครก็บีบคอให้ตาปิ้นเท่านั้นมันก็บอกเราแล้วครั้นพอเราได้เงินจากทางโน้นเราก็บอกที่อยู่อีนิดมันก็สิ้นเรื่อง ไอ้เสือคล้อยดีดนิ้วแล้วร้องใช้ได้ความคิดมึงแยบคายเอาตกลงกูจะขายปืนผาหน้าไม้เป็นทุนเดินทางไปกรุงเทพแต่ก่อนไปกูอยากเอาชีวิตอีแก่กับไอ้แก่ซะก่อนเป็นครั้งสุดท้ายเป็นบ้าไปเปล่าสายว่าจะไปเอาเรื่องเอาราวอะไรกับแกแกไม่ได้ทำเราเดือดร้อนคนอื่นต่างหากที่มันก่อความเดือดร้อนให้เราเอาแต่เพียงบีบคอให้ความจริงไหลออกมาว่าอีนิดอยู่กับใครเท่านั้นก็พอ ท่ามกลางป่าใหญ่ไพรกว้างของราตรีนั้นเองเหล่าร้ายมองเห็นลู่ทางจะดันด้นจากถิ่นร่มเย็นเป็นสุขไปสู่กรุงเทพเพื่อสร้างความมั่งคั่งจากอุบายอุบาทของนางสายผู้เต็มไปด้วยความชั่วร้ายเนื่องมาแต่ความรักครั้งแรก เช้ามืดวันนั้นคณะโจรที่เดินทางมาถึงจุดหมายคือหมู่บ้านเอาเมื่อพบค่ำแวะพักหุงหาอาหารกินเสร็จร่วมครึ่งคืนมันก็ปรากฏตัวที่บ้านของตายายผู้น่าสงสารซึ่งหาได้รู้ตัวว่าจะประสบเคราะห์ประตูบ้านถูกทุบอย่างแรงแล้วไอ้เสือคล้อยก็กระหน่ำปังเดียวพังเข้าไปเพราะสองตายายเปิดประตูรับไม่ทัน แสงสว่างของตะเกียงน้ำมันทำให้สองตายายจำได้ว่าเป็นไอ้เสือคล้อยเท่านั้นแกก็เกือบขาดใจตายเพราะความหวาดหวั่นยกมือท่วมหัวท่วมหูร้องออกมาจะมาเอาอะไรกันอีกล่ะพ่อทูลหัวข้านะแกจะตายอยู่แล้วข้าวของเงินทองก็ไม่มีไอ้เรื่องอื่นๆข้าไม่รู้จะทำอย่างไรขอเสียทีเถอะพ่อ ฮ่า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 มีอย่างเดียวเท่านั้นยายเอ้ย ไม่ช้าข้าจะส่งแกไปเกิดใหม่เสียเร็วๆถ้าแกยึกยักข้าอยากรู้อีนิดมันไปไหนโอ้ไอ้เหลี่ยมมันเอาตัวไปแล้วเท่านี้มันก็โกหกกูแล้ว ว่าเท่านั้นไอ้เสือคล้อยถลันเข้าคว้าคอหอยแห้งเหี่ยวของยายอุ่นเข้าแต่ไม่ทันจะถูกบีบแกก็ชักตาตั้งเพราะความตกใจหายใจดังครอกฟุบลงไปทันทีไอ้เสือหมุนมาทางตามาซึ่งขยับจะวิ่งหนีแล้วคว้าคอหอยแกไว้ อีแกมึงยังไม่ตายหรอกไอ้แกมึงบอกมาเสียดีๆไอ้เจ้านายคนนั้นมันเอาอีนิดไปไว้ไหนกูรู้ดีนะว่ามันเอาไปกรุงเทพ ชีวิตเป็นประเสริฐของชายชราจำต้องสงวนสิ่งประเสริฐของแกไว้ร่างกายแกงกงันเปิดหีบเหล็กที่ซ่อนไว้ใต้ตุ่มใบเล็กไอ้เสือรวบหีบเหล็กของแกไว้เป็นสมบัติของมันข้าวของเงินทองที่แกอุตส่าห์สะสมไว้ตกเป็นสมบัติไอ้เสือทั้งสิ้นน้ำตาแกไหลพรากเมื่อรู้ว่าครั้งนี้แกหมดตัวแต่แกยังมีความห่วงคู่ทุกข์คู่ยากของแกแกไม่สนใจอะไรนอกจากบอกว่า ดูเอาเถอะเขาอยู่ที่ไหนเขาเขียนไว้หมดแล้ว ว่าแล้วแกก็กลาดเข้าไปประคองเมียคู่ยากกุลีกุจอเอายาดมเอาน้ำเย็นมาลูบหน้ายายอุ่นปากพร่ำเรียกเพื่อให้ฟื้นคืนคงยายอุ่นลืมตาขึ้นก็บอกสามีว่า ให้มันไปให้หมดตาเอ้ยเราขอแต่ชีวิตเราเท่านั้นอย่าฆ่าแกงเราเลยบอกเขาอย่างนี้เราให้เขาไปให้หมด นามบัตรท่านชายเป็นสิ่งมีค่ายิ่งแต่เงินทองทั้งหมดที่ท่านชายประทานไว้ของนิดและของแกรวมทั้งทองเพียงสลึงเดียวก็ตกเป็นของไอ้เสือไปด้วย
กูจะเอาไปทำทุนกูอยากรู้เท่านั้นว่าอีนิดมันไปอยู่ที่ไหนเท่านั้นแหละนี่กูไว้ชีวิตมึงครั้งนี้ก็เป็นบุญคุณที่มึงต้องจดจำไว้จนตายเท่านั้นไอ้แก
ตามายกมือไหว้
จ้าจะเอาอะไรก็เอาไปเถอะพ่อคุณเอ๋ย ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเราครับได้เงินอีกหลายอีแกก็ผัวมันนี่เก่งจริงๆมีเงินมากมายก่ายกองกูไม่คิดเลยมึงจะเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองยังมีเหลืออีกไหมเล่า
ไอ้เสือคล้อยจากไปยังมีชัยงดงามทอดทิ้งความอาดูรไว้เบื้องหลังสองคนตายายก็ประสบความสิ้นเนื้อประดาตัวลงในครั้งนี้ ด้วยเงินทุนของตามาและยายอุ่นก้อนนั้นเองทำให้คณะโจรทั้งหลายเดินทางบ่ายโฉมหน้าเข้าไปในกรุงเทพเพื่อจะก่อการร้ายให้แก่พ่อแม่บังเกิดเกล้าของนิดซึ่งขณะนี้ก็กำลังติดตามนิดอย่างแทบพลิกแผ่นดิน เช้าวันรุ่งขึ้นความอับจนความเสียใจยังไม่ทำให้ตามาและยายอุ่นอับจนปัญญายายอุ่นเคยไปจ้างเสมียนอำเภอในเมืองเป็นคนเขียนจดหมายถึงนิดหลายครั้งแกเชื่อว่าเสมียนอำเภอคนนั้นคงจำชื่อและที่อยู่นิดได้สองตายายเดินทางไปหาเสมียนอำเภอคนที่แกเคยจ้างวานและมันก็เป็นความจริงเสมียนอำเภอผู้นั้นจำสถานที่อยู่ได้เพราะเขาเคยเขียนจาหน้าซองมาหลายครั้งแล้ว ครั้นแล้วข่าวจากตามาและยายอุ่นก็บรรยายไปในจดหมายอย่างละเอียดว่าแกได้รับการกระทำจากไอ้เสือคล้อยแต่อย่างใดตลอดจนการบังคับขู่เข็นของไอ้เสือคล้อยให้บอกสถานที่อยู่ของนิด